ครับวันนี้จะมารีวิวห้าสี่ชักเดิมนะครับ ท่อ ท่อแท้ผ่า ดูรู้ครับดูสวยผ่าเอง ผ่าเองครับราคาบ้านๆ อันนี้เป็นคอยไฟ เอส ที เอส นะครับตั้มบางพี ขบูที่ทุกคนถามหาก็เป็นแบบนี้นะครับผมทำแบบนี้ นี่ครับ หาอะไรปิดก่อนครับของผมเป็นโปรแท้แน่นอนครับไม่ต้องกลัว ไม่ใช่อันนี้ครับเป็นโปรแท้ชัวร์ๆเราฟังเสียงท่อกัน